สวัสดีครับ กัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องดีขึ้นทุกวันด้วยธรรมะครับ คุณผู้ฟังครับ สารภาพมาเถอะครับว่า คุณเคยเป็นแบบนี้ไหม ตั้งใจดิบดีว่าจะนั่งสมาธิ แต่พอนั่งปุ๊บ หลับตาปั๊บ สงครามในหัวก็เริ่มขึ้นทันที เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคนขี้บ่น มันประดังประเดเข้ามาจนหัวแทบระเบิด นั่งไปได้ห้านาทีก็รู้สึกอึดอัด หงุดหงิด จนต้องลืมตาแล้วบอกตัวเองว่า พอเถอะสงสัยเราจะไม่มีบุญทางนี้ สงสัยเราจะเป็นคนสมาธิสั้น ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ ผมขอให้คุณหยุดโทษตัวเองเดี๋ยวนี้เลยครับ คุณไม่ได้ผิดปกติ และคุณไม่ได้มีบุญน้อย แต่สาเหตุที่คุณนั่งไม่ได้ เป็นเพราะคุณกำลังสู้มือเปล่ากับจิตที่ซุกซนเหมือนลิงต่างหากครับ วันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนให้คุณนั่งทนทุกข์ทรมาน แต่ผมนำทางลัดจากพระอริยสงฆ์ผู้เชี่ยวชาญจิตมนุษย์ที่สุดท่านหนึ่งมาฝาก ท่านคือหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญแห่งวัดสะแก ท่านมีเคล็ดลับวิชาหนึ่งที่ออกแบบมาเพื่อคนยุคใหม่ที่จิตฟุ้งซ่านโดยเฉพาะ วิชานี้ไม่ต้องบังคับจิตให้หยุดคิด ไม่ต้องบริกรรมคาถายากๆ ใช้แค่มือของคุณกับพระเครื่ององค์เล็กๆหนึ่งองค์ หลวงปู่ท่านยืนยันครับว่า แค่เปลี่ยนจากการนั่งมือเปล่ามาเป็นการกำพระ จิตที่เคยวิ่งพล่านจะเชื่องลงทันทีเหมือนปาฏิหาริย์ คนที่ไม่เคยนั่งสมาธิได้ จะสัมผัสความสงบได้ตั้งแต่วันแรก ส่วนที่หนึ่ง ทำไมต้องกำพระ เมื่อจิตเหมือนเด็ก เราต้องมีรถหัดเดิน ก่อนที่เราจะไปเริ่มทำ ผมต้องเคลียร์ข้อสงสัยที่หลายคนค้างคาใจก่อนครับ มีนักปฏิบัติหลายท่านชอบถามหลวงปู่ดู่ว่า หลวงปู่ครับ พระพุทธเจ้าสอนให้ละรูป ละนาม สอนให้ปล่อยวาง แล้วทำไมหลวงปู่ถึงสอนให้กำพระล่ะครับ แบบนี้มันไม่ยิ่งทำให้ยึดติดวัตถุหรือครับ หลวงปู่ท่านตอบกลับด้วยประโยคทองคำที่ฟังแล้วต้องร้องอ๋อเลยครับ ท่านบอกว่า คนเราน่ะ จิตมันเหมือนเด็กเล็กๆที่เพิ่งหัดเดิน ลองนึกภาพตามนะครับ เด็กที่เพิ่งตั้งไข่ ขาแข้งยังไม่แข็งแรง ถ้าเราบังคับให้เขาเดินตัวเปล่าเลย เขาจะทำได้ไหมครับ เดินสองก้าวก็ล้ม ล้มแล้วก็เจ็บ เจ็บแล้วก็ร้องไห้ ไม่เอาแล้ว จิตของเราก็เหมือนกันครับ เราฟุ้งซ่านมาทั้งชีวิต จู่ๆจะให้มันนั่งนิ่งๆ มือเปล่า มันทำไม่ได้หรอกครับ มันเคว้งคว้าง มันกลัว เด็กต้องการรถหัดเดิน หรือต้องการมือพี่เลี้ยงให้เกาะไว้ชั้นใด จิตก็ต้องการพระเครื่องไว้เป็นที่เกาะเกี่ยวชั้นนั้นครับ การกำพระของหลวงปู่ดู่ไม่ใช่การยึดติดแบบงมงาย แต่เป็นการใช้กุศโลบายเพื่อดึงจิตกลับบ้านครับ ข้อแรก มันช่วยล็อกความคิดครับ มือเรากำอะไรอยู่ ใจเราก็จะรู้สึกถึงสิ่งนั้น พอกำพระใจก็นึกถึงพระ แทนที่ใจจะหนีไปคิดเรื่องแฟน เรื่องเจ้านาย มันไปไหนไม่ได้ครับ เพราะความรู้สึกที่มือมันคอยเตือนสติอยู่ว่า เออกำพระอยู่นะ ข้อสอง มันช่วยแก้ความกลัวครับ อันนี้สำคัญมาก หลายคนนั่งสมาธิไม่ได้ เพราะลึกๆแล้วกลัวครับ กลัวความมืด กลัวความเงียบ กลัวสิ่งที่มองไม่เห็น แต่พอมีพระอยู่ในมือ ความอุ่นใจมันเกิดขึ้นทันทีครับ อุ่นใจเหมือนมีพ่อแม่นั่งอยู่ด้วย ปลอดภัยนะ พระคุ้มครองนะ พอใจมันหายกลัว ความสงบมันก็เข้ามาแทนที่ง่ายๆเลยครับ หลวงปู่ท่านจึงสรุปสั้นๆว่า ติดวัตถุมงคลก็ยังดีกว่าไปติดวัตถุอัปมงคล ให้จิตเกาะพระดีกว่าปล่อยให้จิตไปเกาะความโลภ ความโกรธ ความหลง เมื่อไหร่ที่จิตมีกำลัง เดินเก่งแล้ว เดี๋ยวเขาก็วางพระแล้วเดินเข้าหานิพพานเองล่ะครับ เห็นไหมครับว่า หลวงปู่ท่านไม่ได้สอนให้งมงาย แต่ท่านสอนตามหลักจิตวิทยาเป๊ะๆ เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีปฏิบัติของจริงกันครับ ต้องกำท่าไหน วางมือยังไง ภาวนาว่าอะไร เตรียมพระในมือให้พร้อม แล้วทำตามผมไปทีละขั้นตอนในส่วนต่อไปครับ ส่วนที่สอง คู่มือภาคปฏิบัติ สัมผัสความสงบด้วยมือคุณ เอาละครับ เมื่อเราเข้าใจแล้วว่า จิตของเราต้องการพี่เลี้ยง ตอนนี้ผมขอให้ทุกท่านเตรียมตัวเข้าสู่ภาคปฏิบัติครับ สำหรับท่านที่มีพระเครื่องอยู่ใกล้ตัว หยิบขึ้นมาเลยครับ ส่วนท่านที่ไม่เป็นไรครับ ให้ใช้จินตนาการตามที่ผมบอก การกำพระสูตรหลวงปู่ดู่มีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่จะช่วยให้ล็อกจิตได้อยู่หมัด ดังนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเลือกและการวางใจ หยิบพระขึ้นมาครับ มองดูท่านด้วยความเคารพสักครู่หนึ่ง หลวงปู่สอนว่า พระทุกองค์คือตัวแทนพระพุทธเจ้า ไม่ว่าจะเป็นพระผงราคาหลักร้อย หรือพระทองคำราคาหลักล้าน พุทธคุณเท่ากันครับ อยู่ที่ใจเรา วางความโลภทิ้งไป อย่าคิดว่ากำแล้วจะรวย กำแล้วจะเหนียว แต่ให้คิดว่า พระองค์นี้คือเชื้อเพลิงแห่งความสว่าง ที่จะมาจุดตะเกียงใจของเรา ขั้นตอนที่สอง ท่านั่งและการวางมือ หามุมสงบ นั่งขัดสมาธิหรือนั่งเก้าอี้ก็ได้ครับ เอาท่าที่ท่านนั่งได้นานที่สุดโดยไม่ปวด นำพระวางลงบนฝ่ามือขวา แล้วค่อยๆกำมือ ตรงนี้มีเคล็ดลับครับ อย่ากำแน่นเหมือนกำหมัดจะไปชกใคร และอย่ากำหลวมจนเหมือนของจะร่วง ให้กำแบบทนุถนอมครับ เหมือนท่านกำลังกำลูกเจี๊ยบตัวเล็กๆ หรือกำดอกมะลิที่บอบบาง ความรู้สึกทนุถนอมนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสติที่ละเอียดอ่อน จากนั้นนำมือขวาที่กำพระวางลงบนฝ่ามือซ้าย วางไว้ที่หน้าตักสบายๆ ปล่อยหัวไหล่ให้ตกตามธรรมชาติ อย่าเกร็งคอ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วระบายลมหายใจออกยาวๆ ทิ้งความหนักอึ้งของร่างกายลงสู่พื้นดิน ขั้นตอนที่สาม เดินจิตด้วยคำภาวนา เมื่อกายพร้อม ใจพร้อม ให้หลับตาลงช้าๆ หลวงปู่ท่านให้ใช้คำภาวนาที่เป็นมงคลที่สุด คือไตรสรณคมน์ครับ ให้ท่านนึกเสียงก้องในใจ ตามจังหวะลมหายใจดังนี้ครับ หายใจเข้า นึกว่า พุทธัง สรณัง คัจฉามิ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง หายใจออก นึกว่าธัมมัง สรณัง คัจฉามิ นึกถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง หายใจเข้าอีกที นึกว่า สังฆัง สรณัง คัจฉามิ นึกถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ถ้าใครรู้สึกว่ายาวไปจำยาก หลวงปู่ท่านอนุญาตให้สั้นลงได้ครับ เหลือแค่ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง หรือสั้นที่สุดคือ พุทโธ ก็ได้ครับ เคล็ดลับวิชา ขณะที่ท่องให้ส่งความรู้สึกทั้งหมดไปรวมกันอยู่ที่มือขวาครับ ให้รู้สึกถึงความอุ่นขององค์พระ ให้รู้สึกถึงผิวสัมผัสขององค์พระ จิตมันจะวิ่งไปเกาะที่มือ วินาทีนั้นแหละครับ ที่จิตมันทิ้งเรื่องงาน ทิ้งเรื่องคน ทิ้งเรื่องวุ่นวาย เพราะมันมีบ้านใหม่ให้เกาะแล้ว คือพระในมือนั่นเอง ทำวนไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องเร่ง เหมือนเรากำลังกล่อมเด็กนอน โยกช้าๆ ในใจด้วยคำภาวนาที่นุ่มนวล ส่วนที่สามไขความลับ ทำไมกำพระแล้วเห็นแสงสว่าง คุณผู้ฟังครับ หลายคนที่ปฏิบัติตามวิธีนี้ไปสักพัก มักจะกลับมาเล่าให้หลวงปู่ฟังเหมือนกันว่า หลวงปู่ครับ นั่งไปสักพัก รู้สึกเหมือนมีแสงสว่างวาบขึ้นมาในอก หรือบางทีก็เห็นพระในมือส่องแสงได้ นี่ไม่ใช่เรื่องอุปทานหมู่นะครับ แต่เป็นผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์ของจิตที่หลวงปู่วางระบบไว้ ท่านเรียกว่า กุศโลบาย อาโลกสิณ การเพ่งแสงสว่างแบบประยุกต์ครับ หลวงปู่ท่านเข้าใจดีว่า ถ้าให้คนยุคเราไปนั่งเพ่งเทียน เพ่งดวงไฟ ตาจะลายและปวดหัว ท่านเลยให้เพ่งที่พระแทน โดยท่านสอนเคล็ดลับว่า ให้กำพระแล้วนึกว่าพระนั้นสว่าง ลองจินตนาการตามผมนะครับ ในมือของท่านไม่ได้มีแค่ก้อนผงหรือก้อนโลหะ แต่ในมือท่านมีดวงดาวดวงเล็กๆ ที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่ หรือนึกว่ามีพระอาทิตย์ดวงจิ๋วที่ส่องแสงสว่างจ้า แต่อบอุ่นไม่ร้อนแรง ทำไมต้องนึกให้สว่าง เพราะในทางธรรม แสงสว่างคือศัตรูของนิวรณ์ตัวขวางกั้นสมาธิครับ หนึ่ง ความง่วง ถีนมิทธะ แพ้แสงสว่างครับ พอจิตนึกถึงแสง ความซึมเศร้าจะหายไป ตื่นตัวขึ้นมาทันที สอง ความฟุ้งซ่าน อุทธัจจะ เปรียบเหมือนความมืดที่วุ่นวาย พอมีแสงสว่าง ความมืดก็กระเจิงครับ หลวงปู่ท่านบอกเสมอว่า ถ้าใจสว่างไปไหนก็รอด คนโบราณเขาถือเคล็ดว่า ถ้าตายตอนใจสว่างก็ไปสวรรค์ ไปพรหม ถ้าตายตอนใจมืด หลง โกรธ กลัว ก็ไปอบายภูมิ การกำพระแล้วนึกให้พระสว่าง จึงเป็นการซ้อมตายและซ้อมตื่นไปในตัว เมื่อท่านทำบ่อยๆ วันหนึ่งท่านไม่ต้องกำพระแล้วครับ แค่นั่งหลับตาปุ๊บ ภาพพระสว่างๆ ก็จะลอยเด่นขึ้นมากลางอกทันที นั่นแปลว่า จิตท่านเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานแล้ว และที่มหัศจรรย์กว่านั้น แสงสว่างนี้ไม่ได้ใช้แค่นั่งสมาธินะครับ แต่ยังเอาไปใช้ระงับอารมณ์ในที่ทำงาน หรือใช้บรรเทาความเจ็บปวดเวลาป่วยไข้ได้ชะงัดนัก หลวงปู่ท่านมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับลูกศิษย์ที่ใช้วิชานี้แก้ปัญหาชีวิตจริงได้อย่างน่าทึ่ง อยากรู้ไหมครับว่า เวลามีคนมาด่า หรือเวลาเจ้านายโกรธ เราจะกำพระสู้กับเขาได้อย่างไร ตามผมมาดูกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากในส่วนต่อไปครับ ส่วนที่สี่ กรณีศึกษากำพระสู้โกรธ ระงับอารมณ์ในที่ทำงาน คุณผู้ฟังครับ การกำพระภาวนาไม่ได้มีประโยชน์แค่ตอนนั่งหลับตาอยู่บ้านนะครับ แต่ประโยชน์สูงสุดของมันคือการนำมาใช้ในสนามรบชีวิตจริงครับ มีลูกศิษย์หลวงปู่ดู่ท่านหนึ่ง เป็นพนักงานบริษัทที่มีตำแหน่งสูง แต่มีข้อเสียคือเป็นคนใจร้อนและปากไว เวลาลูกน้องทำผิดหรือเจอลูกค้าเรื่องมาก อารมณ์จะพุ่งปรี๊ดขึ้นหน้าทันที แล้วก็เผลอด่ากราดจนเสียงานเสียการไปหลายครั้ง เขาไปปรับทุกข์กับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านไม่ได้ให้คาถาเป่ามนต์อะไรครับ ท่านโยนพระองค์เล็กๆให้องค์หนึ่ง แล้วบอกว่า เอา เอาไปกำไว้ เวลาใครมาด่า หรือเวลาโมโห ให้กำพระแน่นๆ แล้วนึกถึงข้า อย่าเพิ่งอ้าปากพูด จนกว่าจะนึกถึงข้าได้ ลูกศิษย์คนนี้ก็เชื่อครูครับ เขาเอาพระใส่กระเป๋ากางเกงไว้ตลอด หรือบางทีก็กำไว้ในมือถ้าอยู่ในที่ลับตาคน วันหนึ่ง ลูกน้องทำเจ๊งอีกแล้วครับ ความโกรธพุ่งขึ้นมาถึงคอหอย เตรียมจะตะโกนด่า แต่มือมันไปสัมผัสโดนพระในกระเป๋า สติมันกระตุกวูบขึ้นมาทันที เฮ้ย หลวงปู่บอกให้กำพระก่อน วินาทีที่เขากำพระ จิตที่กำลังพุ่งออกไปเพ่งโทษลูกน้อง มันถูกดึงกลับมาอยู่ที่มือครับ ความสนใจถูกย้ายจากหน้าลูกน้องมาอยู่ที่พระในมือ เชื่อไหมครับว่า แค่เวลาเพียง สามถึงห้า วินาทีที่จิตมันย้ายฐานเนี่ย ความโกรธมันขาดตอนครับ เหมือนรถที่กำลังวิ่งเร็วๆ แล้วโดนเหยียบเบรก ไฟที่กำลังลุกมันมอดลงทันที จากที่จะด่าด้วยคำหยาบ เขาก็เปลี่ยนเป็นพูดด้วยเหตุผล หรือบางทีก็เดินหนีไปตั้งหลักก่อน ผลลัพธ์คือ ลูกน้องเกรงใจมากขึ้น บรรยากาศในที่ทำงานดีขึ้น และตัวเขาเองก็ไม่เครียดจนปวดหัวเหมือนก่อน นี่แหละครับ คือวิชากำพระสู้โกรธ หลวงปู่ท่านสอนให้เรามีเครื่องเบรกติดตัวครับ ใครที่รู้ตัวว่าอารมณ์ร้อน ลองหาพระคู่ใจมาพกไว้นะครับ โกรธเมื่อไหร่ จับพระเมื่อนั้น ให้พระช่วยรับอารมณ์แทนเรา แล้วท่านจะชนะใจตัวเองได้ในที่สุด ส่วนที่ห้า กรณีศึกษา กำพระสู้เจ็บ เอาชนะเวทนา กรณีต่อมาเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นครับ คือการใช้พระช่วยในยามเจ็บป่วย ธรรมชาติของคนเราเวลาเจ็บป่วย ร่างกายมันทรมาน จิตใจมันก็พลอยเศร้าหมองไปด้วย ใช่ไหมครับ ร้องโอดโอย ตัดพ้อโชคชะตา หรือกลัวตาย หลวงปู่ดูท่านสอนลูกศิษย์ที่ป่วย หรือแม้แต่คนที่นั่งสมาธิแล้วปวดขาว่า ให้แยกกายกับแยกจิตออกจากกัน โดยใช้วิธีส่งจิตไปเกาะพระ มีคุณยายท่านหนึ่ง ป่วยหนักนอนโรงพยาบาล ร่างกายเจ็บปวดมาก นอนไม่หลับเลย ลูกหลานที่เป็นศิษย์หลวงปู่ ก็เอาพระของหลวงปู่ใส่มือคุณยายไว้ แล้วบอกว่า ยายไม่ต้องไปสนใจแผลนะ ยายสนใจแค่พระในมือนี้นะ นึกว่ายายกำลังกำแสงสว่างอยู่นะ คุณยายแก่ก็ทำตามครับ แก่กำพระไว้ แล้วภาวนา พุทธัง ธัมมัง สังฆัง จิตของแกมารวมอยู่ที่มือ มาสนใจความอุ่นของพระ จิตมันทิ้งร่างกายชั่วคราวครับ พอมันทิ้งกาย มันก็ทิ้งความเจ็บปวดไปด้วย ปรากฏว่าคุณยายหลับได้ครับ หน้าตาผ่องใส ไม่ทุรนทุรายเหมือนก่อนหน้านี้ นี่คือวิทยาศาสตร์ทางจิตครับ จิตรับรู้อารมณ์ได้ทีละอย่าง ถ้าจิตเกาะพระกุศล จิตก็จะไม่เกาะความเจ็บเวทนา แม้อาการป่วยทางกายจะยังอยู่ แต่ใจไม่ป่วยไปด้วย ใครที่มีญาติผู้ใหญ่ป่วย หรือตัวเองมีโรคประจำตัว ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ กำพระไว้ให้ใจมันมีที่พักพิง แล้วความทรมานจะบรรเทาลงอย่างมหัศจรรย์ ส่วนที่ หก เจาะลึก พระพูดได้ ปัญญาเกิดเมื่อจิตสงบ มาถึงประเด็นที่น่าสนใจที่สุดครับ มีคนชอบถามว่า หลวงปู่ครับ ถ้าผมมีปัญหาชีวิต คิดไม่ตก ผมจะถามพระในมือได้ไหม คำตอบคือ ได้ครับ แต่ไม่ใช่แบบไสยศาสตร์นะ หลวงปู่ไม่ได้หมายความว่า พระเครื่องจะลุกขึ้นมาพูดจาฉอดๆกับเรา แต่ท่านหมายถึงเสียงแห่งปัญญาที่ผุดขึ้นมาจากจิตที่สงบครับ เวลาท่านมีปัญหา เครียด มืดแปดด้าน ลองกำพระดูครับ หลับตา ภาวนาจนใจนิ่ง จนความกังวลมันจางไป เมื่อใจท่านนิ่งเหมือนน้ำที่ตกตะกอนแล้ว ให้ท่านถามคำถามลงไปในใจครับ เช่น ปัญหานี้จะแก้ยังไงดีหนอ แล้วทำใจว่างๆ รอฟังคำตอบ เชื่อไหมครับว่า หลายครั้งคำตอบมันจะผุดขึ้นมาเอง เป็นความคิดดีๆ ที่เรานึกไม่ถึงมาก่อน เป็นทางออกที่เรียบง่ายแต่เฉียบคม หลวงปู่ท่านเรียกว่า ปัญญาเกิดครับ ปัญญานี้มาจากจิตที่สะอาดที่มีพระคุ้มครอง ไม่ได้มาจากสมองที่เครียด ดังนั้นพระพูดได้จริงๆครับ แต่ท่านพูดผ่านความรู้สึกและปัญญาของเรา ใครที่เจอปัญหาทางตัน ลองหยุดคิดแบบเครียดๆ แล้วมานั่งกำพระทำใจสบายๆดูนะครับ บางทีคำตอบที่ท่านตามหาอาจจะรอท่านอยู่แล้วในความสงบนั้นเอง ส่วนที่ เจ็ด ไขข้อข้องใจก่อนเริ่มลงมือทำ คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปนั่งหลับตากันจริงๆ ผมมีคำถามสามข้อที่ลูกศิษย์ใหม่ๆ มักจะถามหลวงปู่หรือถามรุ่นพี่กันบ่อยๆ ผมขอหยิบมาตอบตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้ท่านปฏิบัติได้อย่างสบายใจไร้กังวล คำถามที่หนึ่ง พระเครื่องที่ใช้กำต้องเป็นพระราคาแพงหรือพระเก่าแก่ไหมครับถึงจะขลัง คำตอบคือไม่เกี่ยวเลยครับ หลวงปู่ดู่ท่านสอนเสมอว่าพุทธคุณอยู่ที่ใจไม่ใช่อยู่ที่ราคา พระผงบาทเดียวพระเหรียญแจกฟรีหรือพระทองคำราคาล้านบาทถ้าเป็นรูปสมมุติของพระพุทธเจ้าศักดิ์สิทธิ์เท่ากันหมดครับ สิ่งที่จะทำให้ขลังจริงๆคือใจของท่านที่มีความเคารพศรัทธาต่างหากครับ ดังนั้นมีองค์ไหนใช้องค์นั้นครับเอาที่ท่านมองแล้วรู้สึกศรัทธารู้สึกเย็นใจเป็นใช้ได้ คำถามที่สอง ถ้ากำพระแล้วมือเกร็งเหงื่อออกมือกลัวพระจะหมองทำยังไงดี คำตอบคือแสดงว่าท่านตั้งใจเกินไปครับ การกำพระของหลวงปู่คือการประคองสติไม่ใช่การกำแน่นเหมือนจะชกมวย ให้กำเบาๆเหมือนท่านกำลังประคองลูกนกหรือดอกไม้ในมือ แค่พอให้รู้สึกว่ามีของอยู่ในมือก็พอครับ ถ้ากลัวพระหมองหรือกลัวเหงื่อกัดท่านจะเลี่ยมพลาสติกก่อนหรือหาถุงซิปล็อกเล็กๆใส่พระไว้ก่อนกำก็ได้ครับหลวงปู่ท่านไม่ถือท่านดูที่เจตนาครับคำถามที่สามนั่งแล้วหลับคาพระในมือเลยจะบาปไหม คำตอบคือไม่บาปครับดีกว่าไปหลับที่อื่นตั้งเยอะ หลวงปู่ท่านเมตตามากครับท่านบอกว่าหลับในสมาธิยังดีกว่าตื่นอยู่กับกิเลส อย่างน้อยก่อนที่ท่านจะหลับใจท่านก็อยู่กับพระลมหายใจสุดท้ายก่อนหลับก็เป็นกุศล ตื่นมาก็ภาวนาต่อทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวจิตมันมีกำลังมากขึ้นความง่วงจะค่อยๆหายไปเองครับ เอาล่ะครับตอนนี้ข้อข้องใจมาจะหมดไปแล้วถึงเวลาที่เราจะมามอบของขวัญกับจิตวิญญาณของตัวเองกันแล้วครับ ผมขอเชิญชวนทุกท่านเข้าสู่ช่วงทำสมาธิภาวนาไปพร้อมๆกันครับส่วนที่แปดภาคปฏิบัติ นั่งพักใจไปกับพระในมือ คุณผู้ฟังครับ ในช่วงเวลาต่อจากนี้ ขอให้ท่านวางภารกิจทุกอย่างลงชั่วคราว หาที่นั่งที่สบายที่สุด จะเป็นเก้าอี้หรือเบาะนุ่มๆก็ได้ครับ หยิบพระเครื่ององค์สำคัญของท่านขึ้นมา หรือถ้าไม่มีให้ใช้จินตนาการเอานะครับ วางพระลงบนฝ่ามือขวากำหลวมๆเบาๆนำมือขวาวางลงบนมือซ้าย วางไว้บนหน้าตักอย่างผ่อนคลาย ยืดหลังให้ตรงแต่ไม่เกร็ง ค่อยๆหลับตาลงช้าๆครับ สูดลมหายใจเข้า ลึกๆให้เต็มปอด แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ ปล่อยความตึงเครียดที่หัวไหล่ให้ทิ้งตัวลง ปล่อยความขมวดเกร็งที่หน้าผากให้คลายออก ทำความรู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเรากำลังเบาสบาย ทีนี้ส่งความรู้สึกของท่านไปรวมอยู่ที่มือขวาครับ รู้สึกถึงน้ำหนักขององค์พระ รู้สึกถึงผิวสัมผัสขององค์พระ รู้สึกถึงความอุ่นจากมือของเราที่ถ่ายทอดไปยังองค์พระ นึกภาพในใจว่าพระในมือของท่านกำลังเปล่งแสงสว่างออกมา เป็นแสงสีขาวนวลหรือแสงสีเหลืองทองที่ดูอบอุ่น แสงสว่างนี้กำลังไหลผ่านมือขวาของท่านขึ้นมาที่แขนมาที่หัวไหล่ และไหลเข้ามาสู่กลางหน้าอกของท่าน ตอนนี้ใจของท่านสว่างไสวด้วยพุทธคุณแล้วครับ ให้ท่านเริ่มภาวนาในใจเบาๆตามจังหวะลมหายใจ หายใจเข้านึกว่า พุทธัง หายใจออกนึกว่าสรณังคัจฉามิ หายใจเข้านึกว่าธัมมัง หายใจออกนึกว่าสรณังคัจฉามิ หายใจเข้านึกว่าสังฆัง หายใจออกนึกว่าสรณังคัจฉามิ ทำไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบ ถ้าเผลอคิดเรื่องอื่นก็แค่รู้ตัวแล้วขยับมือที่กำพระเบาๆเพื่อเรียกสติ แล้วกลับมาเริ่มพุทธังใหม่ ใจเกาะที่พระความรู้สึกอยู่ที่มือภาพแสงสว่างอยู่ที่อก รู้สึกไหมครับว่าตอนนี้ใจของท่านเริ่มนิ่งขึ้น ความกังวลต่างๆเริ่มจางหายไป เหมือนหมอกควันที่ถูกแสงอาทิตย์ไล่ที่ ท่านไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวนะครับ แต่ท่านมีพระพุทธเจ้ามีหลวงปู่ดูนั่งเป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยงประคองใจท่านอยู่ ขอให้ท่านจดจำความรู้สึกสงบและปลอดภัยนี้ไว้นะครับ นี่คือบ้านที่แท้จริงของจิตใจ เมื่อใดที่ท่านเหนื่อยเมื่อใดที่ท่านท้อ ให้กลับมาที่บ้านหลังนี้กลับมาที่พระในมือและพระในใจของท่านเสมอตอนนี้ให้ท่านค่อยๆสูดลมหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง และค่อยๆผ่อนออกพร้อมกับรอยยิ้มที่มุมปาก ขยับนิ้วมือเบาๆคลายมือออกจากองค์พระ และค่อยๆลืมตาขึ้นมาช้าๆครับเป็นอย่างไรบ้างครับ รู้สึกเบาสบายขึ้นไหม นี่แหละครับ คือของขวัญล้ำค่าที่หลวงปู่ดู่มอบไว้ให้พวกเรา ขอให้ท่านหมั่นทำบ่อยๆนะครับ ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำ แล้วชีวิตของท่านจะพบแต่ความสว่างไสวไม่มีทางตันแน่นอนครับ บทสรุป พระในมือ สู่พระในใจ คุณผู้ฟังครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมมีข้อคิดสุดท้าย อยากฝากไว้ให้เป็นกำลังใจครับ หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ ท่านเมตตาสอนวิชากำพระให้กับพวกเรา ไม่ใช่ให้เราติดวัตถุหรือหลงงมงายในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่อย่างใด แต่ท่านให้เราใช้พระในมือเป็นสะพานครับ สะพานที่จะพาใจที่วุ่นวาย ข้ามไปสู่ใจที่สงบ สะพานที่จะพาจากความมืด ข้ามไปสู่ความสว่าง ขอให้ท่านจดจำไว้นะครับว่า พระเครื่องในมือจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ก็ต่อเมื่อใจของคนถือมีความศักดิ์สิทธิ์ด้วย ถ้ามือกำพระแต่ใจยังคิดร้าย ยังอิจฉา พระท่านก็ช่วยอะไรไม่ได้มาก แต่ถ้ามือกำพระแล้วใจภาวนา ใจมีเมตตา ต่อให้เป็นก้อนหินธรรมดาในมือท่าน ก็จะกลายเป็นของวิเศษได้ เป้าหมายสูงสุดของการกำพระ ไม่ใช่การมีพระเครื่องรุ่นดังๆ เก็บไว้เต็มบ้าน แต่คือการทำใจให้ว่างจากกิเลส และเต็มด้วยพุทธคุณ จนวันหนึ่ง ท่านไม่จำเป็นต้องกำพระแล้ว เพราะตัวท่านเองได้กลายเป็นพระไปเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความเพียรที่สม่ำเสมอครับ อย่ารอให้ทุกข์ก่อนแล้วค่อยทำ อย่ารอให้แก่ก่อนแล้วค่อยปฏิบัติ เริ่มเสียตั้งแต่วันนี้ ขยันก็ทำ ขี้เกียจก็ทำ ทำไปเรื่อยๆ เหมือนน้ำหยดลงหิน แล้ววันหนึ่ง ท่านจะพบว่า ความสงบที่ท่านตามหาไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย แต่มันอยู่ในกำมือของท่านมาตลอดนั่นเอง ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และบารมีหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ จงปกปักรักษาทุกท่าน ให้มีกายที่แข็งแรง มีใจที่สว่างไสว คิดหวังสิ่งใดในทางที่ชอบ ขอให้สำเร็จผลดั่งใจปรารถนาทุกประการ ขอให้ทุกท่านดีขึ้นได้ในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ